จะไม่มีความก้าวหน้าและความสำเร็จใดๆ หากไร้ซึ่งการเสียสละ ความสำเร็จของมนุษย์นั้นจะถูกวัดโดยความเต็มใจในการเสียสละของพวกเขา นี่คือคำกล่าวของเจมส์อัลเลนครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม มันล้วนมีจุดหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องยอมเสียสละสิ่งที่มีอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการต้องยอมเสียสละเวลาพักผ่อน เสียสละเวลาปาร์ตี้กับเพื่อน หรือแม้แต่เสียเงินไปกับความผิดพลาด พูดง่ายๆก็คือ ทุกอย่างล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย นักลงทุนยังต้องยอมเสียเงิน 10 ล้านบาทไปด้วยความเสี่ยง เพื่อให้ได้มาซึ่งเงิน 100 ล้านบาท นักธุรกิจยังต้องยอมเสียเวลานอน เพื่อแลกกับธุรกิจที่สร้างกำไร นักกีฬาเนี่ยต้องยอมอดอาหารที่ชอบ ต้องยอมไม่กินสิ่งที่อยากกิน เพื่อแลกกับร่างกายที่แข็งแรง นักเรียนนักศึกษาที่ยอดเยี่ยมเนี่ยยังต้องยอมเสียเวลาสนุก เพื่อแลกกับผลการเรียนที่เป็นเกียรตินิยม ไม่ว่าจะความสำเร็จในเรื่องใด ก็ล้วนต้องแลกมากับการยอมสูญเสียสิ่งที่เรามีคำถามคือในเมื่อคุณยอมเสียเวลา 20 ปีในโรงเรียน เพื่อให้ได้เป็นแรงงานเงินเดือนแค่ไม่กี่บาทเนี่ย แล้วทำไมคุณถึงจะยอมสูญเสียเวลา 4-5 ปี เพื่อสร้างฐานะและธุรกิจของตัวเองไม่ได้ล่ะ หนึ่งในสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะความสำเร็จด้านการเงินและการสร้างฐานะเนี่ย นั่นก็เพราะว่าไม่มีใครยอมเสียสิ่งที่มีอยู่ และถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ นี่คือ 5 สิ่งที่ความสำเร็จบังคับให้คุณต้องยอมเสียสละ ข้อที่ 1 ครับ เสียสละสิ่งของที่อยากได้ สิ่งใดก็ตามครับ ถ้ามันไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตหรือเป้าหมายของคุณเนี่ย คุณต้องยอมเสียสละมันไปครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ามันเป็นของที่ราคาสูงและทำให้คุณต้องติดหนี้ระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ กระเป๋าแบรนด์เนม หรือมือถือเครื่องใหม่ ยิ่งถ้าอายุของคุณยังอยู่ในช่วง 20-30 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานและก็สร้างตัวเนี่ย ของพวกนี้ไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของคุณมากนะครับ หลายคนเนี่ยพอเริ่มมีเงินเดือนมากพอจนมีสลิปที่สามารถเอาไปกู้ยืมเงินจากธนาคารได้เนี่ย ก็จะเริ่มกู้ทันทีครับ ทั้งกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถหรือแม้กระทั่งกู้บัตรเครดิตเพื่อมารูดสินค้ารุ่นใหม่ คุณต้องจำให้ขึ้นใจครับว่า หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการสร้างฐานะเนี่ย คุณต้องทำตัวให้ว่างพร้อมรับโอกาสให้ได้มากที่สุด ลองถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆว่า ถ้าวันนี้มีโอกาสทางธุรกิจเข้ามา โดยที่คุณต้องทำมันอย่างเต็มที่ ซึ่งหมายความว่าคุณต้องลาออกจากงานประจำเพื่อทำมันอย่างเต็มตัว โดยที่คุณก็ไม่รู้เลยว่า ต้องลงทุนลงแรงนานกี่เดือน ถึงจะเริ่มทำกำไร คุณจะคว้าโอกาสนั้นไหมครับ ถ้าคำตอบคือได้ ฉันจะรับโอกาสนั้นไว้ คุณก็สามารถกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถได้เลย แต่ถ้าคำตอบคือไม่ คุณอาจจะต้องยอมเสียสละเลื่อนการซื้อนั้นออกไปก่อน อย่างน้อยก็รอให้ฐานะตัวเองมั่นคงกว่านี้ ซึ่งความมั่นคงในที่นี้เนี่ยไม่ใช่อาชีพที่มั่นคงนะครับ แต่คือรายได้ที่มั่นคง ฐานะที่มั่นคง เงินในกระเป๋าที่มั่นคง เพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำข้าราชการหรือคุณทำงานที่มันมีตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงอ่ะ เอาจริง มันไม่มั่นคงจริงๆหรอกครับ พรุ่งนี้บริษัทอาจจะปิดก็ได้ พรุ่งนี้คุณอาจจะโดนเจ้านายกลั่นแกล้งจนโดนไล่ออกก็ได้ครับ มันไม่มีหรอกครับ งานที่มั่นคงเนี่ยมันมีแต่ทักษะและเงินที่มั่นคงเท่านั้นครับ คุณต้องอย่าลืมว่าการกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยจะสร้างค่าใช้จ่ายคงที่ขึ้นมาครับ อาจจะเดือนละ 20,000 30,000 บาท ซึ่งหมายความว่าคุณจะไม่สามารถหยุดทำงานประจำได้เลยแม้แต่เดือนเดียว เพราะถ้าคุณหยุดคุณก็ไม่มีเงินมาจ่ายหนี้ สุดท้ายเนี่ยต่อให้มันจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณมากมาย คุณก็คว้ามันไว้ไม่ได้อยู่ดี อย่างไรก็ตามครับ นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณห้ามกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถนะครับ คุณจะทำได้ก็ต่อเมื่อมันจำเป็นครับ แต่คุณต้องยอมเสียโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปก็เท่านั้นเอง ซึ่งหลักการที่ผมใช้ตัดสินใจเวลาจะซื้อของทุกอย่างเนี่ย ผมจะวิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งที่ผมจ่ายเงินซื้อไปนั้นเนี่ย มันจะสามารถทำเงินกลับมาให้ผมได้มากกว่าที่ผมจ่ายไปหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น โทรศัพท์เครื่องใหม่นี้เนี่ย มันช่วยทำให้ผมขายออนไลน์กลับมาได้มากกว่าราคาของมันหรือเปล่า คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยทำให้ผมเขียนคอนเทนต์แล้วสร้างเงินกลับมาได้มากกว่าหรือเปล่า แต่สิ่งสำคัญคือทุกอย่างต้องเป็นตัวเลขนะครับ นั่นหมายความว่าผมจะคำนวณก่อนเลยว่าซื้อมาแล้วจะขายอะไรขายวันละกี่ชิ้นกำไรเท่าไหร่ คืนทุนวันไหน ไม่ใช่มโนเพื่อใช้เป็นข้ออ้างเฉยๆว่าเฮ้ยซื้อไปขายออนไลน์ซื้อไปทำนั่นทำนี่ไง แต่ไม่ได้วางแผนสำหรับการลงมือทำไว้เลย สุดท้ายพอซื้อมาก็ไม่ได้ทำอย่างที่พูดไว้จริงๆจำเอาไว้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณต้องเลือกระหว่างความสุขกับความสำเร็จครับ ข้อที่ 2 ยอมเสียสละเพื่อนที่ไม่พัฒนา ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าที่เราจะเสียเวลากับคนที่ไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจอะไรให้เราเลยครับ ถ้าคุณมีเพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวที่ขาดความทะเยอทะยาน เป็นพวกที่ชอบโทษสิ่งรอบตัว ชอบโทษเศรษฐกิจ หรือพวกที่ไม่เอาไหนเนี่ย คุณต้องตัดใจเอาคนนั้นออกไปจากชีวิตครับคำว่าตัดออกไปในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณตัดเพื่อนทำเป็นไม่รู้จักอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มันคือการเลิกไปสุงสิงเลิกไปคลุกคลีกับเขาครับ เพราะการที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่กับเพื่อนที่มัวแต่นินทาเรื่องชาวบ้าน เพื่อนที่เที่ยวปาร์ตี้ไปวันๆหรือเพื่อนที่มัวแต่โทษรัฐบาลโทษเศรษฐกิจโทษฟ้าโทษดิน โทษทุกอย่างจนไม่ลงมือทำอะไรเลย สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นครับคุณจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดครับ ถ้าเพื่อน 5 คนของคุณเป็นพวกไม่เอาไหน สุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนไม่เอาไหนคนที่ 6 ครับ ถ้าเพื่อน 5 คนของคุณเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยาน คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานคนที่ 6 ครับ ถ้าคุณออกไปเที่ยวกับคนที่คาดหวังว่าเศรษฐกิจจะต้องดีขึ้นก่อนถึงจะรวย คุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น มันเป็นเรื่องยากครับที่คุณจะตัดเพื่อนออกไปจากชีวิต แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะถูกบังคับให้ต้องตัดความสำเร็จออกไปแทนบางครั้งเนี่ยคุณต้องเลือกระหว่างเพื่อนที่ไม่เอาไหนกับความสำเร็จครับ ข้อที่3ครับยอมเสียสละเวลาไถโซเชียลโซเชียลมีเดียเนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ใช้งานครับยิ่งคุณใช้งานโซเชียลมีเดียนานเท่าไหร่บริษัทอย่าง Facebook Google TikTok YouTube ก็จะยิ่งรวยมากขึ้นเท่านั้นหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดก็ตามเนี่ยคุณต้องระวังสิ่งกวนใจที่คอยดึงดูดความสนใจของคุณออกไปจากการทำตามเป้าหมายครับเพราะหากสิ่งใดที่น่าสนใจเกินไปและไม่ทำเงินให้คุณมันจะพรากเงินไปจากคุณแทนครับอย่างไรก็ตามครับนี่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณตัดโซเชียลมีเดียออกไปเลยนะครับคือคุณจะเล่นโซเชียลมีเดียเกินวันละ2ชั่วโมงก็ได้ครับแต่คุณต้องทำเงินจากมันถ้าคุณไม่ได้ทำเงินจากมันเนี่ยก็จงใช้งานมันให้น้อยที่สุดครับเหตุผลที่คุณสามารถใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่หน้าทีวีหรือว่าเช็คโปรไฟล์ Instagram Facebook ของตัวเองได้หลายครั้งต่อวันเนี่ยก็เพราะว่ามันน่าสนใจและเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นพันล้านที่ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายเรื่องราวของดาราเน็ตไอดอลที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักทุกอย่างดูง่ายไปหมดแต่ชีวิตจริงมันกลับยากและขมขื่นครับหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องเต็มใจทำสิ่งที่ยากครับบางครั้งเนี่ยคุณต้องยอมเลือกระหว่างความสุขในโลกเสมือนกับความสุขในโลกแห่งความเป็นจริง ข้อที่4ครับยอมเสียสละเวลานอนแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับนี่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณควรนอนวันละ 2-3 ชั่วโมงนะครับแต่คุณควรนอนให้น้อยที่สุดตราบใดที่ตื่นมาแล้วยังสดชื่นคือแต่ละคนเนี่ยมีเวลาที่เหมาะสมในการนอนไม่เท่ากันครับบางคนนอน5ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วในขณะที่บางคนเนี่ยต้องนอน8ชั่วโมงถึงจะเพียงพอคุณต้องหาเวลานอนที่เหมาะสมกับตัวเองให้เจอซึ่งเวลาที่เหมาะสมที่ว่าเนี่ยคือเวลาที่คุณตื่นมาแล้วยังรู้สึกสดชื่นถ้าเวลานอนที่เหมาะสมของคุณอยู่ระหว่างช่วง 5-7 ชั่วโมงคุณควรนอน5ชั่วโมงครับถ้าเวลานอนที่เหมาะสมของคุณอยู่ในช่วง 8-9 ชั่วโมงคุณควรนอน8ชั่วโมงครับ คือเราต้องยอมรับนะครับว่าคนเราเนี่ยรักการนอนหลับมากคืออ้อมกอดอันอบอุ่นของผ้าห่มเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจต้านทานได้แต่ถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณต้องตื่นครับ ตื่นมาแล้วต้องยอมสละเวลานอนอันมีค่าบางส่วนนั้นอย่างไรก็ตามครับนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตื่นเช้านะครับแต่คุณควรพยายามนอนให้น้อยกว่าคนส่วนใหญ่และตื่นให้เร็วกว่าครับนี่เป็นกฎง่ายๆที่สามารถช่วยคุณได้เปรียบในชีวิตดังนั้นครับอย่ากลัวที่จะเสียสละเวลานอนเพื่อเป้าหมายของตัวเองหนึ่งในต้นทุนที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จคือเวลาครับการเสียสละเวลานอนเนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างในการบรรลุเป้าหมายของคุณได้ครับดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณพบว่าตัวเองงีบหลับในตอนเช้าเนี่ยให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้คุ้มไหมครับที่จะแลกกับความสำเร็จ บางครั้งเนี่ยคุณต้องเลือกระหว่างเวลานอนกับความสำเร็จ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ครับ คุณต้องยอมเสียสละเม็ดเหงื่อ แม้ไม่ได้อะไรกลับมาเลย วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวเอาไว้ว่า คุณไม่สามารถมีลูกได้ในเดือนหน้า ด้วยการให้ผู้หญิงตั้งท้อง 9 คนในวันนี้ มันเป็นการเปรียบเทียบที่ดูตลกขบขันนะครับ แต่มันค่อนข้างถูกต้องเลยทีเดียว ทุกความสำเร็จล้วนต้องใช้เวลาครับ คุณอาจจะเห็นหลายคนในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาดูจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลาข้ามคืน แต่ความจริงแล้วครับ เบื้องหลังของเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยคือการอดทนและต่อสู้อย่างหนักเป็นเวลาหลายปี ประโยชน์ของการรู้เรื่องนี้คืออะไรครับ คือคุณต้องยอมเป็นหมาก่อน ถึงจะเป็นสิงโตได้ พูดอีกนัยหนึ่งก็คือ ในทุกจุดเริ่มต้นของการลงมือทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณมักต้องลงมือทำบางสิ่ง โดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยครับ คุณอาจจะต้องอาสาทำงานนอกสายงาน ทำงานนอกเวลา ทำงานนอกหน้าที่ โดยที่ไม่ได้ OT คุณอาจจะต้องไลฟ์สด โดยที่ไม่มีคนดู คุณอาจจะต้องทำคอนเทนต์ โดยที่ไม่มีใครเห็น คุณอาจจะต้องเปิดร้านโดยที่ไม่มีลูกค้า คุณอาจจะต้องขายโดยที่ยังไม่ได้กำไร สิ่งเหล่านี้มักกินเวลาเป็นแรมเดือนแรมปีครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถอดทนรอสิ่งเหล่านี้ได้ พอลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ในเดือนแรก ก็ยอมแพ้ซะแล้ว จำเอาไว้ครับว่า ตึกที่แข็งแรงเนี่ยล้วนถูกสร้างจากรากฐานที่มั่นคง ดังคำกล่าวที่ว่า กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว คุณต้องทุ่มเทด้วยความอุตสาหะ คุณจึงสามารถบรรลุเป้าหมายและความฝันของคุณได้ครับ แต่ในจุดเริ่มต้นเนี่ยคุณอาจจะต้องยอมเป็นหมาที่ทำงานโดยไม่ได้อะไรซะก่อน บางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องเลือกครับ ระหว่างเลิกทำซะตั้งแต่ตอนนี้ หรือว่ายอมทำโดยที่ไม่เห็นผลลัพธ์ในช่วงแรก และก้มหน้าก้มตาทำจนกว่าจะสำเร็จ จำเอาไว้ครับว่า คุณต้องหยุดพยายามได้รับบางอย่าง โดยไม่ยอมเสียสละอะไรเลยได้แล้วครับ เพราะของฟรีเนี่ยมันไม่มีในโลก ถ้าอยากสำเร็จคุณต้องยอมสละเวลานอน ยอมสละเม็ดเหงื่อเพื่อทำงานหนัก ยอมสละเพื่อนที่ไม่พัฒนา ยอมสละช่วงเวลาแห่งความสนุก จำเอาไว้ครับว่า ก่อนที่จะได้รับอะไรมา คุณต้องเสียสละหรือให้บางอย่างไปก่อนเสมอ และสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจ Ther Founder Partner อย่างเป็นทางการของเพจสมองไหล ถ้าอยากจะอ่านบทความดีๆ ก็สามารถกดเข้าไปติดตามเพจ Ther Founder ได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆ ที่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้คุณทุกวัน และนอกจากนี้ครับ คุณยังสามารถฟังได้ทางช่องทางพอดแคสต์อื่นๆ อย่าง Apple Podcast Google Podcast Podbean แล้วก็ Spotify อีกด้วย และถ้าคุณอยากจะเรียนวิชาหาเงินออนไลน์แบบลงลึกถึงรายละเอียดเหมือนจับมือทำเนี่ย ก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของเพจสมองไหลทุกสัปดาห์ครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยคือเนื้อหาที่ลงลึกแล้วก็เป็นความลับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไลฟ์จบแล้วลบเลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเนี่ย ผมแนะนำให้แอดไลน์ไปที่ @สมองไหล แล้วทุกครั้งที่มีไลฟ์ใหม่ ผมจะส่งแจ้งเตือนตรงไปยังมือถือของคุณทันทีเลย ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ที่ description ครับ ก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลย และพบกับสมองไหล Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมนาฟิตจากสมองไหลขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ